ยังมีเด็กเดินไง
ปกติ ปกติจะมีคนแต่ตอนนี้เงียบเลยใช่ไหม
ค้าในตลาดนะครับ
ครับ และตรงนี้ มีความเดือดร้อนอะไรไงบ้างครับเนี่ย
โอ้จัดงานกันอย่างนี้มีความเดือดร้อนมากครับ หนึ่งลานจอดรถก็ไม่มีที่ให้จนประชาชนจอด แล้วจัดงานเป็นสิบวัน พื้นที่ ผู้คนไม่สามารถเข้ามาตลาดได้เลย นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก่อนก่อนที่จะจัดงานเนี่ยเตรียมงานกันอะไรกันเนี่ยก็หลายวันเข้าไปแล้วกว่าจะถึงวันงาน
ห้าวันนะครับ
ก็ตกไปแล้วสิบกว่าวันเกือบยี่สิบวัน
อืม
และนี่ยังไม่ถึงวันงานก็เริ่มขายกันแล้วถนนถนนก็ปิดแล้ว
อืมครับ
ใช่เห็นใจพวกแม่ค้าเราพื้นที่ด้วย ค
คุรับ
ณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณทำอย่างนี้คุณมีผลประโยชน์แล้วผลประโยชน์จากพวกที่อยู่ประจำอ่ะจะทำยังไงกัน เขาก็มีลูกมีเต้าที่จะต้องเรียนสิบวันนี่เสียรายได้กันไปเท่าไหร่
อืม ครับ
ถึงคุณจะให้ชดเชยไปขายข้างนอกก็จริง แต่มันก็ไม่ได้เท่ากับที่ขายอยู่ข้างในที่ขายอยู่ทุกวัน
อันนั้นมันส่วนน้อยส่วน
อืม
ที่ได้ออกไปอ่ะอ่า
มากในในนี้มันออกออกไปส่วนน้อยครับส่วนมากในในตลาดเนี่ยตายหมด
เนี่ยดู
อืม
เพราะขายของมันไม่มี
ดูได้เลยมี
สภาพ
คนเข้ามา
คนเดินไหมเนี่ย
เนี่ยดู
ขาย
ไม่มีคนเดิน
สภาพเนี่ย
มาซื้อเลย
เลย
นี่ขนาดงานยังไม่เริ่มดูสภาพมีคนเดินไหมตลาดเนี่ย
ครับ
แล้ว
อืมครับ
ตลาดไม่มีคนเดินเลย
แม่ค้าตาดำๆที่ยืนอยู่อ่ะ ดูสภาพสิ
ครับ
ทำไมข้างนอกก็ว่างๆ
คุณจะมาจัดถี่อะไรขนาดนี้
ทำไมถึงไม่ไม่มาไม่ไปจัดข้างนอกใช่ไหมครับข้างในเนี่ยมันเขตชุมชน
อืม
จะต้องใช้สถานที่ไปมาผ่านไปมาธรรมดาไม่จัดงานมันก็เข้าออกกันไม่สะดวกอยู่แล้วเส้นนี้ครับเส้นเส้นปทุมสัมพันธ์เนี่ยสถานีตำรวจเนี่ย
ครับ
วิ่งเข้าออกมันก็รถมันก็ติดอยู่แล้วแต่ตอนนี้ทั้งที่จอดรถก็ไม่มีเข้าออกมาติดต่อราชการมาซื้อของซื้ออะไรก็ไม่มีที่จอดรถ
ไม่มีที่จอด
ครับอืมครับผมตรงนี้ เรามีความเดือดร้อนเห็นว่าเขาจัดงานมากี่ครั้งแล้วฮะอย่างนี้
จัดมาครั้งนี้ครั้งที่สองแต่
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
นี่ครั้งที่สอง
แต่มันระยะระยะอ่ะมันแค่
มันใกล้กัน
ระยะใกล้กันเลยครับ
สามเดือนเอง
ห่างกันแค่
อืม
สามเดือน
ระยะแค่สองเดือนสองเดือนกว่า
สองเดือน
อืม
เออแล้วนี่เห็นเห็นได้ข่าวว่าจะมีลอยกระทงอีก
ใช้
อ๋อครับ
อ่าอันนี้ได้ข่าวออกมาจะมีลอยกระทงอีกจะมีวันพ่ออีกจะมีปีใหม่อีกแล้วคนที่อยู่ประจำอ่ะ
อืม ครับ
เขาจัดงานอย่างนี้จัดงานฆ่าพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดปทุมจริงๆเพราะว่า
อ่า
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจของชาวที่ก็หาพื้นที่ที่อยากจะจัดงานที่ไม่เดือดร้อน
จัดแค่วันสองวัน
ไม่เดือดร้อนประชาชน
ประชาชนทั่วไปอ่ะ
ณที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
พ่อค้าแม่ค้านี่ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่อยู่แล้วแล้วก็มาจัดงานอย่างนี้อีกพ่อค้าแม่ค้าก็ยิ่งแย่กันใหญ่
เดือดร้อนแย่เลย
เพราะงานอันนี้มันเป็นงานกลางคืนไม่ได้งานกลางวัน
โอ้โห เตรียมจะปิดงานปิดตลาดกันหมดแล้วเนี่ยแม่ค้าแดงแถบผมมาขายปลานะ
ครับ ครับ
เหลือแม่ค้าจากห้าสิบกว่าร้านค้าเหลือตอนนี้สิบกว่าร้านเองคือมันสู้กับเศรษฐกิจไม่ไหวต้องยอมถอย
อืม ครับ
เนี่ยลองหัน
ครับ
แล้วมาเจออย่างนี้อีก
ส่องไปดูแต่ไม่มีคนเดินเลยเนี่ย
ครับ
โล่งไปหมดเลย
และเห็นว่าตรงเนี้ยถนนนี่ปิดหมดเลย
ติดครับ
ปิดไม่ให้เดินเลยไม่
ปิดห้ามเข้าออกหมดเลยอืม
ถึงถึงจะถึงจะ
ให้รถวิ่งเลย
รถจอดไม่ได้อะ
เข้าออกได้มันก็อ้อมทางนู้นเข้าออกไม่สะดวก
ห้ามจอด
ครับ
ช่วยให้
ห้ามจอด
ครับ
ช่วยให้คนที่มีอำนาจทั้งหลายลงมาดู
มีความมีการรับผิดชอบมาดูพื้นที่จริง
ลงมาดูพื้นที่จริงบ้างว่าทุกคนเดือดร้อนกันอย่างไร
ครับ
อ่าพ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนกันอย่างไรและไม่ใช่เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่สัญจรไปมา
ประชาชนที่อยู่แถวนี้เขาก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
นักเรียนก็ สั่งปิดบางโรงเรียนเพื่อเอาเป็นที่จอดรถ นักเรียนจะต้องปิดเจ็ดวันได้ข่าวมาว่าอย่างนั้นนะคะค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับ อ๋อเหรอครับ นี่นี่สั่งให้นักเรียนปิดด้วยเหรอฮะ
สั่งให้โรงเรียนปิดค่ะ
เพราะว่าเรื่องอะไรฮะเพราะอะไรครับ
ให้เป็นที่จอดรถค่ะ โรงเรียนวัดหงส์ได้ยินมาว่าอย่างนั้นโดนสั่งปิดนะคะ อันนี้ต้องเช็คข้อมูลกันอีกที
อืม
แต่ว่าคราวที่แล้วน่ะปิดแน่นอนแต่คราวนี้พรุ่งนี้ต้องรอดูว่าปิดหรือเปล่า
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็คนที่มาติดต่อราชการอะไรก็บ่น มาบ่นกับแม่ค้าว่าเขาทำอะไร ทำไมถึงไม่มีที่จอดรถกันอย่างนี้ทำงานอย่างนี้ได้อย่างไร เขาจะมาลงที่แม่ค้ากันหมด
ครับ
เพราะ
อืมครับผม
พวกประชาชนที่สัญจรไปมานะคะ
ครับ
ผู้มีอำนาจที่จะดำเนินการให้ให้กับพวกเราได้ เป็นตัวแทนให้กับพวกเราได้ ช่วยฝากร้องเรียนให้เราด้วยค่ะ ขอความเมตตานะคะ
ครับผมฝากสื่อมวลชนด้วยครับ
และเห็นว่าตอนนี้ ครับ
ช่วย ดำเนินการให้หน่อยมันจะได้เป็นข่าวถ้าประประเทศไทยถ้าไม่มีอะไรเป็นข่าวก็ไม่มีใครกระตุ้นมาสนใจประชาชนื
อ มครับผม
ครับผม
ครั้งต่อๆไปขอให้พิจารณาหน่อยครับ
ครับ
ทำอะไรอ่ะลงมาถามเสียงของของคนที่อยู่ในพื้นที่ก่อนว่าเขา
ที่จะจัดงานในเขตที่ชุมชน
เขาเขาเขาก็มีการมีมีประชา
จะ ไม่มีการมาถาม
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
วิจารณ์อะไรก่อนไหมไม่มีเลย
ว่าพวกเราจะ
อืม
ข้างนอกอะข้างนอก
เดือดร้อนกันไหมมีผลกระทบกันไหม
ว่างๆเยอะแยะครับอบจหรืออะไรนะครับสะดวกกว่าเยอะแยะ
อืม
ใช่มีที่จอดรถมีเยอะแยะร้านเขาก็กว้างทำไมคุณไม่
ที่จอดรถอะไรเยอะแยะครับ
ครับ
แต่นี้
ร้านอบจก็มี
ตรงนั้น
แต่นี่คือเขาเขา
ไม่ยอมไปจัดกัน
รายได้เขาดีจัดที่เนี่ยมันก็เลยมาซ้ำสอง
อืมครับผม
ฮะ
โอเคครับ
เขา
ร้อนกับประชาชน
เขาอ้างว่า เขาอ้างว่าตลาดเนี่ยขายดีอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อที่จะมารายได้ตลาดแต่มันมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ
ใช่ไงมันได้แก่คนที่มาอยู่ที่งานแล้วคนที่อยู่ประจำอ่ะ
แล้วของงานนะครับของเขาทั้งนั้นไปขายที่ไหนก็ชุดเขาทั้งนั้นครับ
วันอ่ะ ถ้าเขามาจัดแล้วให้แม่ค้าว่าพ่อค้าพ่อค้าพวกเราไปออกไปขายได้อย่างนี้โอเคอย่างนี้แฟร์แฟร์อันนี้แม่งไม่แฟร์อ่ะ
ค่าเช่าก็แพงด้วย
ค่าเช่าก็แพง
ครับ
ขายทั้งวันยังไม่ได้ค่าเช่าของเขาเลย
เที่ยวเที่ยวที่แล้วอะตรวจสอบว่าจะลดให้ก็ยังคิดเท่าเดิมเลย
เนี่ยนี่เที่ยวที่แล้วเขาโดน
เนี่ยโดน
อืม
นี่เที่ยวที่แล้วเขาโดนหมื่นหก
ไปหมื่นหกเนี่ย
ครับ
สิบวัน
แล้วแล้วบอกว่าเที่ยวหน้าจะลดลดให้
ขายได้เท่าไหร่คูณเขาไปเลย
เที่ยวนี้ก็ไม่เห็นลดเลยก็หมื่นหกเท่าเดิม
อ่า
อืมครับผม
ให้ให้เราไปร้องทุกข์เพื่ออะไร
สิบวันหมื่นหก
สิบวันหมื่นหก
ตกแล้ววันละ
อันนี้คือล็อกอันนี้คือล็อกเล็กค่ะ
พันหก
ถ้าล็อกใหญ่สามหมื่นกว่าต่อสิบวัน
อืม ครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับบ๊ายบาย
ช่วยประชาชนด้วยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
มีคนเดินคนไม่มีขึ้นมามันก็ขายไม่ได้วันหนึ่งรายได้สองสามพันหายไปเหลือห้าร้อยตอนนี้
ครับเพราะอะไรครับ
ก็เพราะอะไรก็รถจอดไปเลยมันก็เพราะอะไร
อืม
มีงานขายทำให้เราก็กระทบไปด้วยกันดูแม่ค้าหยุดหมดเลยไหมเนี่ย
อืมครับผม
แบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ยหยุดหมดเลยมอง
รายได้นี่ลดลงมาอย่างมากเลยนะฮะ
หายไปเลย
หายไปเลยและ
เหลือห้าร้อยตอนนี้ขายทั้งวัน
ขาดทุนไหมครับ
มันจะไปเหลือแล้วกู้หนี้ยืมสินกันแม่ร้อยยี่สิบหนีเจ้าหนี้อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
อืมครับผม
ลบเจ้าหนี้อยู่เนี่ย ร้อยยี่สิบอ่ะคิดดูแล้วกันไม่มีก็เอาไหนมาขายเนี่ยต้องกินต้องใช้
คุณป้าอยากจะฝากอะไรถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือที่รับผิดชอบตรงนี้บ้างครับ
มาชดใช้มันเลย เนี่ยที่มันหาแดกไม่ได้เลยมามั่งเนี่ยเนี่ยลองมาบอกบางทีว่าเออร้านนู้นร้านนี้เอาไปสักพันทั้งห้าร้อยได้งานอีเวนต์อะไรงานพวกนี้มัน
อืม
organize มันกำไรดีตายไป
ครับ
ใช่ไหมได้ไปเยอะแยะเลยไม่รู้จะเท่าไหร่
เห็นว่านี้จัดมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
อืมอืมครับผม
เขามีความรู้สึกว่าเขาดีแต่เราไม่ดีหรอก
ครับ
เพราะเรามันทำกินในพื้นที่แต่มันทำกินยากเพราะว่า
ครับผม
พวกนี้ก็เหมือนมาฉกฉวยมาถึงมันก็ลงมันก็ไปมันก็ได้แค่นี้ไม่งั้นมันจะสู้ราคาหรือค่าที่วันสามพันสี่พัน
ครับผม
มันอยู่ได้
ยังมีเด็กเดินไง
ปกติ ปกติจะมีคนแต่ตอนนี้เงียบเลยใช่ไหม